วิธีเช็คสำหรับนายหน้า tiktok นะคะ วิธีเช็คว่ามีสินค้าตัวไหนที่มีคำสั่งซื้อเข้ามาแล้ว มีสินค้าตัวไหนบ้างที่มีการชำระค่าคอมมิชชั่นแล้ว และมีสินค้าตัวไหนบ้างที่มีการยกเลิกค่าคอมมิชชั่นนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการเช็คดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปใน tiktok ค่ะ จากนั้นกดตรงโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นกดตรงรูปตะกร้าและเลือก TikTok Shop พอเข้าสู่หน้าจอนี้เลือกตรงรายได้ และเลือกตรงคำสั่งซื้อในโปรแกรมนายหน้า พอเข้าสู่หน้าจอนี้จะมีหลายหน้าเลยนะคะ ให้ดูตรงขีดเส้นใต้สีเข้มๆนี้นะคะ ถ้าอยู่ตรงจุดไหนก็จะแสดงรายการในหน้าจอนั้น ตอนนี้คืออยู่ในหน้าจอแรกคือ รวมสินค้าที่มีการสั่งซื้อเข้ามาทั้งหมด ส่วนหน้าจอที่สองจะเป็นในส่วนของการรอดำเนินการในการโอนค่าคอมมิชชั่นให้เรานะคะ ส่วนหน้าจอถัดมาจะเป็นในส่วนของค่าคอมมิชชั่นที่ชำระให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหน้าจอถัดมานะคะ คือส่วนที่ไม่มีสิทธิ์ ส่วนที่ไม่มีสิทธิ์ก็คือสินค้าที่มีคำสั่งซื้อไม่เสร็จสมบูรณ์ เช่น สินค้ายกเลิกการจัดส่ง เราสามารถกดตรงดูเพิ่มเติมตรงนี้ เพื่อดูสาเหตุที่เราไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นสินค้าถูกแช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตรวจเช็คสินค้าในหน้า tiktok นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ